เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะนี่ ทำไปให้วันชิมนะคะเราเอาไปฝากพี่มนต์ด้วยนะคะเผื่อพี่มนต์จะล้นล้นตะกร้านะคะ ทุกคนนุชก็เดี๋ยวนุชจะเอาไปล่าง อุ้ยอุ้ยมันจะหกไหมนี่ ดู นุชจะเอาไปล้างทำความสะอาดเดี๋ยวเอาใส่ถุงนะคะแช่ตู้เย็นไว้ในนี่ก็ นุชจะมาถอนผักชีนะคะ ทุกคนดูนี่ ผักชีสวยๆค่ะนุชจะพาทุกคนมาถอนผักชีเอาไว้ไปกินกับลูกชิ้นพรุ่งนี้นะคะแล้วนุชจะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะนุชหนาเหนื่อยมากเลยหนาเหนื่อยหัวฟูมาก วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ยี่สิบสามนะคะเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะนุชลงรถมานะคะดู บรรยากาศนะคะใบไม้ร่วงเต็มเลยนะคะนี่คือเข่าหนาหนาจริงจังแล้วนะคะตอนนี้ก็ฤดูใบไม้ร่วงนะคะจริงจังแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะคะเมื่อวานนี้เนาะ วันนี้นะคะจริงๆอนุชอ่ะจะไป นุชจะซื้อสตรอเบอรี่นะคะหน้าที่ทำงานทุกวันมันจะมาขายวันนี้มันใหม่มาขายเฉยเลยทุกคนเพราะว่านุชอ่ะตั้งใจจะทำเค้กสตรอเบอรี่ไปฝากวันนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปหาวันหลังเลิกงานนะคะกุ้งนะคะเพื่อนนุชนะคะจะมารับนุชที่ทำงานนะคะแล้วก็ จะเอาสตรอเบอรี่เอ่อเค้กนุชตั้งใจจะทำเค้กสตรอเบอรี่ไปฝากวันนะคะพอถามมันแล้วว่าจะกินเค้กสตรอเบอรี่ไหมวันบอกว่าเอามาเลยนะคะนุชก็แบบอยากให้ให้อยากให้วันกินฝีมือของนุชนานๆได้เจอกันนุชอยากให้ชิม ไม่มีสตรอเบอรี่ทุกคนนุชก็เลยว่า อดทำเค้กสตรอเบอรี่ไปฝากวันเลยเนาะเสียดายมากๆเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยดูว่านุชจะทำ เค้กหรือขนมปังอะไรไปฝากวันเนาะแต่นุชตั้งใจว่า อ่าเดี๋ยวจะไปตัดแมงแมงลักนะคะในสวนนะไปฝากวานให้วันไปใส่แกงเห็ด นะคะแมงลักแล้วก็ผักปังแดงแล้วก็ผักอะไรนี่แหละที่ที่นุชพอมีแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะเอาไปฝากวันนะคะเพราะว่าเราจะออกเดินทางกันวันศุกร์ ตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะจะไปถึงบ้านวันน่าจะค่ำนุชว่านะวันศุกร์ นะคะน่าจะค่ำช่วงกลางคืนวันศุกร์ก็ไปนอนบ้านวันนะคะ ไปนอนบ้านวันนะคะแล้วท่านี้วันเสาร์เราก็จะไปเก็บเห็ดกันเนาะ วันนี้นุชให้ทุกคนดูบรรยากาศ ใบไม้ร่วงตัวนี้เป็นสีเขียวสีส้มสีเหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเนี่ยมาถึงบ้านนุชแล้วเนาะบ้านนุชหลังสีเขียวนะคะ นี่นะถนนหน้าบ้าน เนี่ยค่ะใบไม้กำลังร่วงสวยมากๆเลยทุกคน ตอนนี้นะคะมันน่ะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะผักนุชน่ะไม่มีเยอะนะคะผักนุชก็จะเหลือไม่ไม่ไม่กี่อย่าง จริงๆอะตอนที่นุชปลูกผักอะนุชตั้งใจว่าจะส่งไปรษณีย์ไปให้วันกินพวกผักบุ้งพวกอะไรนี่เนาะ รับปากกับสาววันไว้ นุชก็ไม่มีเวลาทำงานอย่างที่ทุกคนเข้าใจนุชทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วทีเนี้ยเมื่อไหร่นุชจะได้ไปไปรษณีย์เพราะไปรษณีย์มันก็เปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์ <laughs> นุชก็เลยไม่ได้ไปส่งผักให้วันเลยแล้วก็เลยว่าเป็นโอกาสดีนะที่นุชจะได้ไปหาวัน แต่ว่า มันเข้าหน้าหนาวพอดีทีนี้ผักมันก็ไม่ได้เหลืออะไรเยอะนะคะทุกคนตอนเนี้ย ก็นุชก็พอจะพอจะเหลือมีโบบกนะคะ น่าจะเอาไปฝากวันได้โบบกอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวคอยดูกันอีกทีนะคะว่านุชจะได้อะไรไปฝากบ้านบ้างเนาะ นานๆไปหากันสักทีหนึ่งนุชก็อยากได้ของไปฝาก นะคะ ตอนนี้นุชก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ทุกคนนุชจะพาทุกคนไปเก็บผักไปฝากวันนะคะเดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะ อ่านุชอะทำน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะนุชทำน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะเราก็บอกให้กุ้งอะไปซื้อลูกชิ้นแต่เราจะเอาไปทอดกินที่บ้านวัน ตอนนี้นุชก็กำลังเคี่ยวนะคะเคี่ยวน้ำจิ้มลูกชิ้น บุรีรัมย์นะคะ อยู่แล้วท่าเนี่ยเนี่ยผักชีที่นุชหว่านเมล็ดไว้เนาะ ผักชีอะเขาจะสวยนะคะถ้าอากาศเย็นเขาจะชอบอากาศเย็นมากๆเวลาปลูกอากาศร้อนเขาจะไม่งามนะคะผักชี นุชจะมาถอนผักชีนะคะทุกคนดูนี่ ผักชีสวยๆค่ะนุชจะพาทุกคนมาถอนผักชีเอาไว้ไปกินกับลูกชิ้นพวกนี้นะคะแล้วนุชจะเอาไปโรยอ่าอะไรนะเอาไปโรยในน้ำจิ้มด้วยนะคะให้น้ำจิ้มดูน่ากินแล้วก็หอมนะคะ ถอนไปเลย นุชก็หวานหวานไว้แหละทุกคน ทำให้สาววันชิมฝีมือนุช น้ำจิ้ม เผื่อวันคิดถึงบ้าน จะได้กินลูกชิ้นแล้วก็ กินลูกชิ้นแบบบ้านเอง บุรีรัมย์ เอ่อกินลูกชิ้นน่ะต้องกินกับเอนี่นะคะทุกคนกินกับผักชีนะถึงจะอร่อยอุ้ย ดู เดี๋ยวนุชจะเอาไปล้างนะคะเปื้อนหมด เดี๋ยวนุชจะเอาไปล้าง พอดีฝนมันตกมาค่ะ ฝนมันตก ชุ่มฉ่ำเลย น้ำเต็มถังนุชอยู่ เดี๋ยวค่อยดูว่าจะได้ผักอะไรไปฝากวันบ้าง นี่ ผักชีสดๆ ดูผักไอ้นี่ก็เป็นดอกเป็นอะไรหมดแล้วนะ ไม่งั้นนุชก็จะถอนไปฝากวันอยู่เด้ มันเป็นดอกหมดแล้ว ไอ้หอมเปเนาะ เขาเรียกกันนะคะ หอมเป นี่ค่ะ ใส่สเต็ก โอ้ยเยอะมากเลย ไม่รู้มันจะอยากได้ไหมนี่ เดี๋ยวนุชเก็บไปเผื่อๆเนาะ อยากได้ไม่อยากได้นุชก็จะเก็บไปเผื่อๆ เพราะว่าบ้านเรามันเยอะ นุชปลูกขึ้น โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย นะคะ เอาไปใส่สเต็ก เห็นวันก็ชอบทำสเต็กให้แฟนกิน ให้คุณสามีกินอยู่ แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ แช่ช่องแข็งไว้ก็ได้วันเอ้ย นุชจะเก็บไปให้แหละ เยอะแยะนี่นะ งามๆทั้งนั้นสดๆด้วยไม่มี ไม่มีเคมีปลอดสารค่ะ โอ้ยเยอะมาก ในสวนนุชก็เยอะด้วยนะ ใน ในเอ่ออะไรนะ กินห่าวเยอะมากเลย กินส้ม เอาไปกินกับส้มตำด้วยเนาะ เพื่อตำส้มตำกันกิน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักอย่างอื่นกันด้วยนะคะทุกคน โอ้ย มือ มือนุชเปื้อนดินหมดเลย อาบน้ำแล้วดา เดี๋ยวจะเอามาล้างในน้ำฝนนี่แหละนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดการล้างในน้ำฝน นี่ก็สวนข้างบ้านนุชเด้อ ดอกมงดอกไม้ยังไม่สลายเลยเนี่ย กอตะไคร้ค่ะ ทุกคน เอาตะไคร้ไปให้วันจะกอหนึ่งไหมเผื่อเขาอยากปลูก อุ้ย ดู นุชถอนไปให้อย่างนี้เลย เผื่อวันอยากปลูกไปเลี้ยงในกระถาง เนี่ยค่ะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้หอมบ้านเราน่ะ เอาไว้ใส่ต้มยำ เนี่ย ถ้าวันจะเอาไปปลูกต่อนะ ใส่ลงกระถางปลูกได้เลยเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นก่อเลย นุชปลูกไว้เนาะ ดอกไม้นุช นุชจะเก็บยอดฟักทองไปฝากวันเนาะ เผื่อวันจะแกงใส่เห็ด มันมีอยู่ไม่เยอะแล้วค่ะตอนนี้นะ แต่ว่ามันพอมีได้แกงอยู่ทุกคน โอ้ย กรรไกรก็ไม่ได้เอามา เลิกงานมาก็รีบดาทุกคน ไปยืนเคี่ยวไอ้นี่ ไปยืนเคี่ยวน้ำจิ้ม ไอ้ลูกชิ้น นี่ค่ะ ยอดฟักทองที่นุชเก็บเมื่อกี้เนาะ แต่นุชจะเข้าไปเก็บ นี่ค่ะ ยอดอวบๆ แต่นุชจะเข้าไปเก็บแมงลักด้วยนะคะทุกคน โอ้ย <laughs> ยอดฟักทองตะไคร้ เดี๋ยวนุชว่านุชจะถอนต้นกะเพราไปให้วันปลูกด้วยเพราะวันจะใส่กระถางเก็บไว้ในบ้าน จริงๆนุชอยากยกไปให้ทั้งกระถางแหละแต่ว่านุชยกไปให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่านุชไม่มีรถยนต์พรุ่งนี้ไปทำงาน เดี๋ยวกุ้งจะมารับนุชที่บ้าน เอ้ยที่ทำงาน นุชก็เลยเดี๋ยวจะถอนต้นกะเพราไปแล้วให้วันเอาเอาดินเอากระถางใส่เองเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บแมงลักค่ะ เอาผักชีมา อันนี้ก่อนทุกคนล้างน้ำ ล้างน้ำฝนนี่แหละค่ะสะอาด แกว่งแกว่งแกว่ง วิดีโออาจจะออกมาไม่ค่อยดีนะคะ ว่าเนี่ยนุชก็รีบนะนุชเลิกงานมานุชก็ค่ำแล้วด้วย นะคะนี่ นี่ค่ะผักชีสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากวัน แล้วก็เราก็จะกินกับขนมจีน เอ้ยว่ากินกับขนมจีน กินกับลูกชิ้น นะคะ นุชก็ทำน้ำน้ำยาลูกชิ้นไว้แล้ว เอ้ยน้ำจิ้ม โอ้ยพูดผิดพูดถูกจักกะใหญ่ รีบ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเก็บไปมะเขือเทศสีดา ไปด้วยนะคะ ไปใส่ตำส้มนะ เผื่อวันอยากใส่ตำส้ม อุ้ยฉ่ำหมดเลย อากาศมันเย็น โอ้ย เก็บมือหนึ่งก็ไม่ถนัด เนี่ย ลูกน้อยๆยังไงใส่ตำส้มอร่อยอร่อยทุกคน มะเขือเทศสีดามะเขือเทศ เอาลูกใหญ่ไปดาเนาะ โอ้ยนี่ค่ะ โอ้ยกะเพรานุชไม่รอดแล้วทุกคนนุชไม่ได้เอากะเพราเข้าบ้านดูสิคะจากที่เคยสวยๆดูสภาพ อืมเดี๋ยวนุชจะต้องยกเข้าบ้านได้เนี่ย กะเพรา เป็นตาเลือดโตนจน หอมมากๆเลย นี่ค่ะทุกคนแมงลักเก็บได้กำหนึ่งเด้อ หอมหอม เนี่ยมันจะตายหมดแล้วนะทุกคนมันหนาว มันหนาวจนมันเหลืองแล้วค่ะนุชไม่ได้เข้ามาดูสวนไม่ได้มาดูผักไม่ได้มาดูแล take care ไม่ได้มา ย้ายผักเข้าบ้านเลย ทุกคนจ๋าดูสิกะเพรานุชก็จะตายหมดแล้ว เดี๋ยวนุชจะต้องยกเข้าบ้านจากสองกระถางเลยนี่ไม่งั้นนุชไม่ได้มีอะไรกินแน่เลย ถ้าเข้าบ้านไปไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่าเนี่ยเช้าแล้วค่ะทุกคนจ๋า ผักปังไปด้วยเนาะเผื่อวันจะกินนุชก็ไม่กินนะผักปัง หลังแดงนะคะเนี่ย หลังแดงอุ้ยหอมผักแมงลักมากๆเลย เก็บแคลไปให้ด้วยเนาะเผื่อนางจะพัด <laughs> เผื่อวันจะพัดเนาะเนี่ยค่ะแคลเนาะสองต้นใหญ่ๆเลย ไปผสมผสมกันรวมๆกันเผื่อ ผสมอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันก็ จะได้หลายอยู่ค่ะผักน่ะ นี่ เนี่ยค่ะต้นแคลใหญ่มาก แคลเขาทนหนาวอ่ะ อุ้ยเสียง นี่ค่ะ หนูจะเตรียม ไว้เพราะว่าหนูจะเอาใส่ถุงนี่ ไปแช่ตู้เย็นที่ทำงานไว้ก่อนแล้วก็เอาไปฝากวัน หลังยังมีอีกเดี๋ยวหนูจะเก็บก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ถ่ายวิดีโอไม่สะดวกเลยค่ะนี่นะคะนุชก็ <laughs> ถอนบัวบกด้วยเนาะหนูจะล้างทำความสะอาดนะคะวันบอกว่าวันกินทุกอย่างนะที่เป็นสีเขียววันชอบกินผัก นุชถอนบัวบกไปให้ กอใหญ่เลย นี่เดี๋ยวหนูจะล้างทำความสะอาดมะเขือเทศสีดาไปใส่ตำส้มนะคะตะไคร้ฟักทองนะคะเดี๋ยวในตะกร้ามีอีกนะ ก็โล้นโล้นตะกร้านะคะทุกคนนุชก็เดี๋ยวนุชจะเอาไปล้าง อุ้ยอุ้ยมันจะหกไหมนี่ ดู นุชจะเอาไปล้างทำความสะอาดเดี๋ยวเอาใส่ถุงนะคะแช่ตู้เย็นไว้ในนี่ก็ มีหลายอย่างนะคะทุกคนเดี๋ยวนุชจะต้อง อ่าปิดกล้องก่อนนะคะต้องออกไปตรงนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวล่มแน่นอน นี่ก็แคลนะคะคะน้าคะน้าแคล แมงลักมะเขือเทศมะเขือเทศสีดานะคะมะเขือเทศหวาน นะคะนี่ก็ แมงลักผักชีผักปลังนะคะเดี๋ยวหนูจะล้างใส่ถุง เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงให้วันค่ะนะคะนี่ก็เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นที่นุชทำนะคะ จะทำไปไว้ให้วัน กินชิมดู ใส่ขวดโหลไว้กินด้วยเนาะเผื่อวันชอบ เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะนี่ ทำไปให้วันชิมนะคะเราเอาไปฝากพี่มนต์ด้วยนะคะเผื่อพี่มนต์จะเอาไปกินเสาร์อาทิตย์นี้ทอดลูกชิ้นกิน หนูชอบน้ำจิ้มลูกชิ้นที่แบบรสชาติเผ็ดๆจัดจ้านนะคะแซ่บๆนะคะ